ดีคร
สวัสัดีครับ
บ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำ MamyPoko Pants Happy All Day Dry ครับ
อือฮึ
มีทั้งหมด 6 ไซส์ครับ
ครับ
ไซส์แรก ไซส์ S มีจำนวน 78 ชิ้นครับ
ครับ
ไซส์ที่ 2 ไซส์ M มีจำนวน 74 ชิ้นครับ
ครับ
ไซส์ที่ 3 ไซส์ L มีจำนวน 62 ชิ้นครับ
ครับ
ไซส์ที่ 4 ไซส์ XL มีจำนวน 54 ชิ้นครับ
ครับ
ไซส์ที่ 5 ไซส์ 2XL มีจำนวน 48 ชิ้นครับ
ครับ
และไซส์สุดท้าย ไซส์ 3XL มีจำนวน 28 ชิ้นครับ
ครับ มันมีคุณสมบัติยังไงครับ Happy All Day Dry MamyPoko สีส้ม
ก็กว้างขึ้น 20% ซึมซับยาวนาน 12 ชั่วโมง ระบายอากาศได้ดีและไม่ระคายเคืองผิวครับ
อืมเซมครับ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
278 บาทครับ
ทุกไซส์ไหมครับ
ทุกไซส์ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
ดีไหมครับ
ดีครับ
น่าซื้อไหมครับ
น่า
<laughs> ขอบคุณครับ